กิดอะไรขึ้นทำไมบอสนกพงศกรถึงต้องดุเดือดอ๊ะอายสกุณาภรณ์เช่นนี้ พี่น้องคะก็คือวันนี้นะคะมีเรื่องราวจะมาพูดคุยกันนั่นแหละในเรื่องราวที่ว่าทำไมแฟนคลับก็สงสัยเนาะทำไมว่าอ๊ะอายสกุณาภรณ์พ่อจ๋าหรืออ่าบอสนุทำไมต่างกันร้องไห้ทำไมพ่อและลูกถึงได้กอดกันร้องไห้ขนาดนี้นั่นเองพี่น้องคะหลายหลายคนนะคะอาจจะรู้ไปแล้ว แต่ก็มีบางคนที่ยังไม่รู้แล้วก็จะมามาพูดคุยในในวันนี้เนาะเพราะว่าเราได้เห็นแล้วก็แบบเออน้ำตาซึมไปกับบอสนะที่สั่งที่แบบว่าอ่าสอนลูกได้ดีขนาดนี้ เพราะว่าเป็นเมื่อคืนนะคะพี่น้องคะอ่าทางไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะได้มีการไลฟ์สดแล้วก็คือมีช่วงจังหวะหนึ่งที่อายสกุณาภรณ์นะคะได้ขึ้นเวที แต่บังเอิญว่าน้องยังไม่พร้อม หรือว่าเกิดอะไรก็ตามที่แบบว่า เหมือนกับสะดุดนะคะพี่น้องคะสะดุดในจุดจุดนี้เนาะเพราะว่าได้เห็นว่าน้องนะคะเพิ่งตื่นนอนแล้วทีนี้ขึ้นมาแล้วแบบเออยังไม่สดชื่นท่านได้สดใสท่านได้แบบซื่นคืนประมาณนี้เนาะคือคือบอสนกคือสั่งเลยว่าถ้าไม่พร้อมอย่าขึ้นมาบนเวทีแล้วทีนี้ก็คือเกิดเรื่องเนาะพี่น้องเนาะเกิดเรื่องก็คือแบบบอสนกก็คือสั่งสอนน้อง พูดคุยกับน้องว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือหลากหลายมากๆเลย แต่ว่าพี่น้องคะมีทั้งเรื่องดราม่าแล้วก็เรื่องดีปะปนกันไปพี่น้องแล้วคือเราก็คือแบบว่าเออได้ไปเห็นคลิปที่บอสนกออกมาพูดออกมาสั่งสอนน้องคือแบบแล้วก็เข้าใจน้องไม่อยากให้ลูกออกมาไม่อยากให้ลูกตัวเองนะอ่อนแอไม่อยากให้อายสกุณาภรณ์แบบว่าเป็นเด็กที่หลงทาง เป็นเด็กที่แบบว่าเคยตัว อยากกินอะไรอยากไปไหนอยากทำอะไรคือคนแบบ ยังไงคน support ดีเกินไปอ่ะย่อเกินไปประมาณนี้พี่น้องคะเพื่อนอยากให้ลูกเพื่อนที่แบบว่า เป็นเด็กที่แข็งแกร่ง เป็นเด็กที่ไม่ต้องอ่อนแอ เออ แล้วก็ย้ำเลยบอสคือย้ำเลยว่า อย่าตามใจลูกผม อืม มันสิยาก ผมสิสอนยาก ผมสิตามใจ ผมสิเฮ็ดอิหยังเองผม นั่นเอง เนี่ยพี่น้องคะมาดูคลิป เพราะว่า มีแฟนคลับเนาะได้เอาคลิปมาลงแล้วรู้สึกว่าโอ้โหบอสคือพูดออกมาได้ดีมากในเรื่องราวนี้นะคะ พี่น้องคะเนี่ยขออนุญาตคลิปจากแม่แฟนคลับนะคะ ท่านนี้เนาะเพิ่นเดเอาไม่เฮาได้เห็นกันนี่ค่ะพี่น้อง
เงียบ ต่อไป ถ้าไม่พร้อมที่จะให้ความสุขของแฟนคลับไม่ต้องขึ้นเวที ลองย้อนกลับไปเวลาตัวเองยังไม่ได้เคยขึ้นเวทีบ้างนะลูก มือนั่น มาหมองนี้ก็ขึ้นล่องได้ ไม่มีปัญหาอย่างแต่วันนี้พ่อบอกแล้วว่าขึ้นเวทีกี่โมง ขึ้นมามาห่วงมาให้ใครอยากเห็นครับ คนเข้ามาในกลุ่มเขาอยากเห็นความสุข ถ้าลูกทำไม่ได้ให้ลูกมาบอกพ่อครับ พ่อไม่อยากได้ศิลปินไร้คุณภาพ พ่ออยากได้ศิลปินที่มีคุณภาพ อ๊ะอายสกุณาพรต้องมีคุณภาพ บอกมือ บ่ต้องมาอวยลูก ไม่ต้องมาเอาใจ เข้าใจไหมพ่อบีบอส เข้าใจไหมครับแม่ ไม่ต้องเอาใจลูก มันทำให้ผมทำงานลำบาก พี่ว่าพี่โบเข้าใจไหมครับ ผมบอกเลยไม่ต้องเอาใจลูกผม ผมต้องการให้ลูกผมเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ ไปครับไผ่ก็ต้องบอกให้ลูกกูสู้ สู้คือพอมันนี่ เพราะเขาคือผู้บริหารคนต่อไป วันนี้ผมบ่ได้มาเว้าให้ลูกผมขายหนาแต่ผมสิมาบอกว่า เศร้า นิสัยมากอดลูกกู เศร้านิสัยมาหอมแก้มไอ้ลูกสู้สู้สู้ควรดูความเป็นจริงด้วยครับว่าเด็กคนนี้ควรจะเติบโตมายังไงถูกไหมครับขอ feedback
เนี่ยค่ะพี่น้องคะ ในเรื่องราวเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วทีนี้แฟนคลับก็มีทั้งทางลบมีทั้งทางบวกนั่นเองในคลิปคลิปนี้บางคนก็ได้ดูแค่คลิปเดียวก็ตีกันไปกันพูดกันพ่ายนี่เรื่องราวนี่หลากหลายแต่ว่าส่วนมากนะคะพี่น้องคะ เอฟ ซี จะเข้าใจในเรื่องราวนี้ที่ว่าพ่อจ๋าสอนลูกได้อย่างดีก็คือเป็น สอนลูกนั่นแหละสอนลูกให้เป็นผู้ใหญ่ไม่ให้แบบเป็นเด็กที่อ่อนแอเออเพราะว่าความรักที่จริงใจก็คือพ่อจ๋าทำถูกต้องแล้วแฟนคลับก็ว่าหลายท่านหลายคนเนาะแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำดีแล้วบอสนกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ก็คือสั่งสอนดั่งคำโบราณเขาว่าเนาะสั่งสอนเด็ก พูดไปเลยสำหรับแต่ละเรื่องราวเด็กเนี่ยเปรียบเสมือนผ้าขาวเพิ่นว่าพี่น้อง เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวเราบ่มความดีให้เขาเราสั่งสอนความดีให้เขาโตขึ้นมาก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนั่นเองถ้าแบบว่าแต่ละวันยิ่งอวยยิ่งอ่ายังไงล่ะยิ่งย่อขึ้นน่ะ น้องจะยิ่งหลงตัวเองในยิ่งแบบโตขึ้นเนี่ยยิ่งคนแบบมีแฟนคลับเยอะมีคนให้การตอบรับมีคนให้ความสนใจมีคน support มีคนย่อมีคนย่องอ่ะเด็กคนนี้ยิ่งจะแบบว่า มันสีแบบเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันสีหลงเจ้าของเด้หลงเจ้าของว่าเนี่ยฉันดังฉันดังฉันมีคนรู้จักเยอะเออประมาณนี้นั่นเองแฟนคลับก็บอกว่าโอ้ยผู้ชายคนนี้นำถูกแล้วค่ะลูกอันพ่อนกอ๋อพี่น้องคะพ่อเขาสอนดีแล้วทุกคนอ่าแฟนคลับบางท่านที่ยังคิดลบอยู่ไม่ต้องนะคะในเรื่องราวนี้พี่น้องคะ อ่าทำดีที่สุดแล้วบอสนกเออต้นไม้ต้นนี้เขากำเขาปลูกเองก็คือบอสนกคือเป็นคนปลูกเองก็คือเขาจะรักษาจะบำรุงจะคอยรดน้ำเองเอออาจจะมีคนอื่นมารดให้บ้างแต่ก็อยากจะมา อย่าจะมารดให้แบบทุกวันให้บอสลดบ้างในเรื่องเราที่ว่าคอยสั่งสอนคอยอ่าบอกนะทุกคนคือเวียน เวียนมาเข้ามาได้แต่คนปลูกนะเขาก็ต้องแบบอยากให้ต้นไม้เขาออกมาแบบงอกงามออกมาให้แบบมีผลผลิตที่ดีนั่นเองพี่น้องก็คือแฟนคลับแต่ละคนคือแบบโอ้โห เยอะมากๆเลยมาคอมเมนต์เนี่ยพ่อนกเขารักของเขาสอนลูกไปทางที่ดีถูกต้องแล้วค่ะแม่แม่อย่ามัวแต่โอมัวแต่เอาใจพ่อจ๋าลูกจะเหลิงจะหลงตัวเองแล้วก็ในภายภาคหน้านะคะก็คือแบบจะทำแบบเนี่ยอ่าเหลิงจะของมาม่าเนี่ยแหละที่จังบอกไปเนาะเนี่ยพ่อพูดได้เต็มปากเลยว่าอายคือผู้บริหารคนต่อไปจริงๆใครจะอยากให้ผู้บริหารอ่อนแอ ใครอยากให้ผู้บริหารแบบว่าทำอะไรไม่เป็นแล้วคือผู้บริหารคำว่าผู้บริหารคือต้องดูแลคนนับร้อย นั่นเองเหมือนกับบอสนกที่ทำอยู่ในวันวันนี้ที่ทำอยู่ในทุกๆวันนี้นั่นเองค่ะเชื่อว่าบอสนกคือทำถูกต้องแล้วล่ะสำหรับที่ ออกมาพูดให้ลูกออกมาเตือนสติลูกแล้วบอสย้ำเลยว่าไม่ใช่การที่เอาลูกมาขายหน้าให้คนอื่นนะคะไม่ใช่บอสบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะว่าเนี่ย บอสก็คือวันนี้ก็ไม่อยากพูดหรอกในเรื่องราวนี้ที่ว่าต้องมาเตือนลูกหน้าเวทีคนตั้งเยอะเพราะว่ามันก็มันมันเกิดหลายครั้งแล้วประมาณนี้ค่ะบอสก็เลยต้องออกมาพูดในครั้งนี้บ้างเนาะเนี่ยค่ะเขาสอนดีมากนะเด็กหรือผู้ใหญ่พูดนะพี่น้องคะ นี่คือเซอร์ไพรส์สุดๆที่พ่อจ๋าพูดไว้หรือเปล่าคือจะสอนลูกและแฟนคลับไปในตัวหรือเปล่าคะอ่าสุดยอดมากค่ะพูดนะพี่น้องคะความรักที่จริงใจพ่อจ๋าทำถูกที่สุดแล้วค่ะนี่อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกแต่อ่าแต่พ่อเห็นว่ามันเลยเถิดมากไปกว่านี้จึงต้องสอนคนเป็นพ่อเจ็บปวดที่สุดได้เห็นน้ำตาของลูกแต่ก็ต้องทำเพราะชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าอืมเหนือสิ่งอื่นใดจุดสูงใดที่ก้าวเข้ามาหนูก็ต้องอ่าน้อมรับคำตอบและอดทนนะคะลูกประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะในเรื่องราวที่ เกิดประเด็นหลากหลายเนาะว่าทำไมถึงร้องไห้ทำไมถึงกอดกันเยอะจริงๆนั่นเองวันนี้ก็มีเรื่องราวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะจะมาอัปเดตข่าวๆของอาสุนพรอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ